อ้ายก็มีหัว ถ้าสิเปลี่ยนที่
สวัสดีครับ คลิปนี้ครับจะมาสอน เอ่อ เพลงขุนช้างฮ้างฮักนะครับของบอย พนมไพรนะครับ เพลงประกอบภาพยนตร์ไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ B minor นะครับ เอ่อหรือว่า D major ครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะบอกคอร์ด ที่เล่นในช่วง intro ก่อนนะครับ คอร์ดที่จะเล่นในช่วง intro ก็จะมีคอร์ดเอ่อ คอร์ด D เดี๋ยวผมจะเล่นให้ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็คือคอร์ดนะครับที่ เล่นในช่วง intro นะครับก็มีคอร์ด D F sharp minor B minor แล้วก็เล่นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาคอร์ด G ครับ แล้วก็คอร์ด A แล้วก็มีคอร์ด D F sharp minor แล้วก็ B minor นะครับ โดยเล่น อย่างละ ครึ่งห้อง แล้วก็มาคอร์ด G A อย่างละครึ่งห้องลงที่คอร์ด D นะครับ ทีนี้ เมโลดี้ที่เล่นในช่วง intro นะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ ผมจะเล่น เล่นเหมือน sweep นะครับ sweep คอร์ด B B minor นะครับ จากสายสามช่องที่สิบ สิบห้า เออสิบหก สิบหก สายสองช่องที่สิบห้า แล้วก็สายที่หนึ่งช่องที่สิบสี่อย่างนี้นะครับ โดยการ ดีดกวาดลงไปนะครับ มือขวา แล้วก็ hammer hammer on มาที่ นิ้วก้อยนะครับ สายสายที่หนึ่งช่องที่สิบเจ็ดอย่างนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆหัดเล่น sweep แรกๆยังไม่คุ้นก็เล่นตัวนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ มาเล่นที่สายที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเก้า สิบเจ็ด แล้วก็มาเล่นที่สายที่ หนึ่งช่องที่สิบสี่ ขึ้นมาเล่นสายสองช่องที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบห้า อันนี้ก็คือ สายที่สองช่องที่สิบสี่ สิบห้า สิบสี่ แล้วก็ขึ้นมาเล่นสายสามช่องที่สิบหก แล้วก็สิบสี่ ตรงนี้ก็เล่นที่สายที่สิบเจ็ด แปด สิบเก้านะครับ สายที่หนึ่งช่องที่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า อย่างนี้นะครับ ต่อจากนี้นะครับ ก็มาเล่นที่ ก็จะมาเล่นที่ช่องนี้นะครับ สายที่สองช่องที่สิบสองครับ ขึ้นมาเล่นสายสามช่องที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด แปด เอ่อ เก้านะครับ สิบเอ็ด เก้า แล้วก็เจ็ด เจ็ด แล้วก็เก้าสไลด์มาสิบเอ็ด แล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่สองช่องที่สิบ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นลักษณะคอร์ด B minor อย่างนี้นะครับ จะเล่นอยู่ในคอร์ดนะครับ ก็คือสายสองช่องสิบขึ้นมาเล่นสายสามช่องสิบเอ็ด แล้วก็มาเล่นที่ hammer on ช่องที่ สิบไปสิบสองสายสอง ต่อจากนี้นะครับ ก็คือ ก็คือสายที่หนึ่งช่องที่สิบ สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสอง แล้วก็ขึ้นมาเล่น มาเล่นสายสองช่องที่สิบสองครับ จบที่สายที่หนึ่งช่องที่สิบนะครับ นะครับผม ก็จบที่สายที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ท่อนกลางนะครับ ก็จะมี ลายโซโล่ที่คล้ายๆกันนะครับ ก็เริ่มจากการเล่นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มาจากเล่นจาก อย่างนี้นะครับ เริ่มจากสายที่สองช่องที่สิบ สิบ แล้วก็ลงสายหนึ่งช่องที่เจ็ดไปสิบเหมือนเดิม ก็คือสายที่สองนะครับ สายที่สองช่องที่เจ็ด เจ็ด สิบ ลงมาเล่นสายหนึ่งช่องที่เจ็ด เจ็ด แล้วก็เก้า รอบแรกจะเป็นเก้า เจ็ด อย่างนี้ครับ ครั้งที่สองก็จะเล่นเหมือนเหมือนเดิมครับ พอมาเล่น พอมามาลงเล่นที่สายที่สองช่องที่สิบตรงนี้นะ ก็ก็ลงมาก็ลงก็กิ้งนิ้วลงมาเล่นที่สายที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สิบ สิบ เก้า เจ็ด อย่างนี้นะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ รอบที่สองก็ ครับ ต่อจากนี้ก็จะเข้ามาเล่นที่ อย่างนี้นะครับ ก็เริ่มจาก เริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็คือสายสอง ช่องที่สิบสอง ขึ้นมาเล่นสายสามช่องที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด เก้า แล้วก็ลงมาเล่นสายที่สองช่องที่เจ็ด เจ็ด แล้วก็ขึ้นมาเล่นสายสามช่องที่เก้า เจ็ด อย่างนี้นะครับ ต่อจากสายสามช่องที่เจ็ดตรงนี้นะครับ ก็มาเล่น มาเล่นที่สายที่สองช่องที่สิบ สิบ hammer on ไปสิบสอง ลงมาเล่นสายหนึ่งช่องที่สิบ นะครับ ก็จบที่สายที่หนึ่ง ช่องที่สิบนะ ในส่วนของคอร์ดนะครับ คอร์ดที่เอาไว้รองรับในช่วงโซโล่ท่อนกลางก็จะ ลักษณะที่คล้ายกันนะครับ นะครับ ก็เล่นเล่นเหมือนกับ intro เลยนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ